ความรักที่มากพอจะทำให้ข้ออ้างน้อยลง สวัสดีครับ นี่คือปลดแอกงานประจำ PODCAST ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า PODCAST นี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคน ความรักที่มากพอจะทำให้ข้ออ้างน้อยลง สำหรับเส้นทางการเปลี่ยนชีวิตนะครับ จากลูกจ้างธรรมดาไปสู่การดิ้นรนนะครับ เพื่อปลดแอกชีวิตจากงานประจำของผมแล้วเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเส้นทางนั้น ผมขอยกเครดิตให้กับความรักเลย ความรักขับเคลื่อนผมทุกลมหายใจเข้าลมหายใจออก และผมก็เชื่อว่าความรักก็เป็นส่วนในการขับเคลื่อนนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามเพจ First Jobber ลงทุนอสังหา เพื่อนๆที่มาเรียนในคอร์สลงทุนคอนโดให้เช่าของผมเช่นเดียวกัน มีหลายคนนะครับที่นะครับมาเรียนแล้วก็ลงมือ action นะครับ ลงมือทำเลย ทั้งๆที่ยังเรียนไม่จบคอร์สด้วยซ้ำ มีหลายคนที่จบคอร์สไปแล้วไม่กี่วันก็เริ่มลงทุนแบบจริงจังเลยทันทีนะครับ ผมก็เชื่อว่าพวกเขาเหล่านั้น พวกเขาเหล่านั้นนะครับทำได้ก็เพราะว่าความรัก และมันเป็นความรักที่มากพอจนเอาชนะข้ออ้างได้ ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยความรักที่ว่านั้นน่ะมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันแรกนะครับ รักครอบครัว เพราะเรารักครอบครัวมากจนทนไม่ได้ ที่จะปล่อยให้ครอบครัวของเรามีกินมีอยู่แค่นี้ หรือปล่อยให้ตัวเราเนี่ยมีเวลาให้ครอบครัวน้อยแบบนี้ ข้อที่สอง รักแฟน รักคู่ชีวิต หรือว่าที่คู่ชีวิตของเรา เพราะว่าเรารักมาก รักมากจนทนไม่ได้ ที่จะปล่อยให้ว่าที่คู่ชีวิตของเราลำบากลำบน ดูไม่มีอนาคต ดูไม่มีความหวังแบบนี้ ข้อที่สาม รักศักดิ์ศรี เพราะเราทุกคนมีศักดิ์ศรี เกินกว่าจะเป็นขี้ข้าของใคร เกินกว่าจะโดนกดขี่ โดนใช้งาน โดนดูถูก เพราะเรามีดีกว่านี้ และเราไม่ต้องพิสูจน์เรื่องนี้กับใคร เราจะสร้างเส้นทางของตัวเราเองมา และข้อสุดท้าย คือรักเวลาชีวิต เพราะเราเกิดมาบนโลกนี้แค่ สองหมื่น กว่าวัน มันน้อยเกินกว่าที่เราจะใช้เวลาเหล่านั้น ไปเป็นทาสของเงินเดือนเพียงอย่างเดียว มันน้อยเกินไปที่เราจะไปเป็นทาสของใคร ดังนั้นถ้าคุณมีความรักที่มากพอ คุณจะมีข้ออ้างที่น้อยลง รีบใช้ความรัก เพื่อเปลี่ยนไปเป็นพลังเปลี่ยนชีวิต เพราะถ้ารอให้เราแก่ไปมากกว่านี้ พลังชีวิตของเราอ่ะ มันจะมาจากแค่ความกดดันและความกังวล เพราะชีวิตไม่เปลี่ยนไปสักที Wakeup ตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิต ไม่ใช่ให้ชีวิตถูกใช้ ยังไงก็ฝากติดตามปลดแอกงานประจำ PODCAST ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ